สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันอาทิตย์วันที่ 9 พฤษภาคม 2025 เป็นวันอาทิตย์ที่ 5 เทศกาลธรรมดานะครับนำเอาบทอ่านจากคำอธิบายจดหมายที่คุณเปาโลถึงชาวกาลาเทียโดยนบุญออกุสตินพระสังฆราชนักปราชญ์พระศาสนจักรนะครับในหัวข้อบอกเราจงเข้าใจผลของพระสถานของพระเจ้า นักบุญเปาโลเขียนจดหมายถึงชาวกาลาเทียเพื่อทำให้พวกเขาเข้าใจว่าโดยอาศัยพระสถานของพระเป็นเจ้าพวกเขาไม่อยู่ใต้กฎบทบัญญัติอีกต่อไปพวกเขาได้รับพระวรสารแล้ว ยังมีบางคนในท่ามกลางชนชาวยิวที่ได้เข้าสุนัตแล้วแม้พวกเขาจะเรียกตนเองว่าคริสตชนพวกเขาก็ไม่ได้ยึดมั่นในพระคุณที่ได้รับ พวกเขายังต้องการที่จะอยู่ใต้แอกของกฎบทบัญญัติบัดนี้พระเป็นเจ้าทรงวางแอกนั้นแก่ผู้ที่เป็นทาสของบาปแต่ ไม่ใช่สำหรับผู้ที่เป็นข้ารับใช้ของความเที่ยงธรรมกล่าวคือพระเป็นเจ้าประทานบัญญัติที่เที่ยงตรงแก่คนอธรรมแสดงให้พวกเขาเห็นบาปของตน ไม่ใช่ลบล้างบาปเพราะบาปได้รับการอภัยโดยอาศัยความเชื่อที่แสดงออกเป็นการกระทำด้วยความรักชาวกาลาเทีย ได้รับพระสถานอันนี้แล้วแต่ผู้ที่เข้าสุนัตทักท้วงว่าพระวรสารช่วยพวกเขาให้รอดไม่ได้ถ้าไม่ได้ผ่านการเข้าสุนัต พวกเขาปรารถนาที่จะถือตามธรรมเนียมและจารีตของชาวยิวด้วยดังนั้นชาวกาลาเทียจึงเริ่มซักถามเปาโลเรื่องการเทศถึงพระวรสารของท่านเพราะท่านไม่ได้เชิญชวนคนต่างชาติให้มาถือตามชาวยิวตามที่ท่านอัครสาวกองค์อื่นๆได้กระทำกัน แม้นักบุญเปโตรก็ยอมจำนนกับพวกเข้าสุนัตที่ยืนยันว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดท่านแสร้งทำเป็นเชื่อว่าพระวรสารไม่ทำให้คนต่างชาติรอดได้นอกจากพวกเขาจะได้ถือตามแอกแห่งบทบัญญัติแต่เปาโลเตือนท่านในการเสแสร้งนี้ดังที่ปรากฏอยู่ในจดหมายฉบับเดียวกันเรื่องคล้ายๆกันนี้มีอยู่ในจดหมายของเปาโลถึงชาวโคโรมโรมด้วยแต่ด้วยหลักฐานที่ต่างกันโดยทางจดหมายถึงพวกเขานักบุญเปาโลสามารถแก้ไขโต้แย้งซึ่งขยายตัวขึ้นระหว่างชาวยิวและชาวต่างชาติที่กลับใจได้ในจดหมายฉบับที่ปรากฏนี้นักบุญเปาโลเขียนถึงผู้ที่ตกอยู่ในอิทธิพลและความวุ่นวายจากผู้ที่เข้าสุนัตชาวกาลาเทียพากันเชื่อพวกเขาและคิดว่าท่านเปาโลเทศนาสอนไม่ถูกต้องเพราะท่านไม่ได้สั่งให้พวกเขาเข้าสุนัตดังนั้นท่านอัครสาวกจึงเริ่มกล่าวว่าข้าพเจ้าประหลาดใจนักที่ท่านทั้งหลายมีใจรวนเร ผินหน้าหนีโดยเร็วจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ได้ทรงเรียกท่านให้เข้าในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระคริสต์เจ้าและได้ไปหาข่าวดีอื่นๆต่อจากนี้มีคำแนะนำสั้นๆเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าพึงสังวรว่าการเริ่มจดหมายของเปาโลท่านกล่าวว่าท่านเป็นอัครสาวกมิใช่มาจากมนุษย์หรือมนุษย์แต่งตั้งถ้อยคำเช่นนี้ก็มิได้ปรากฏในจดหมายอื่นๆของท่านเลยท่านแสดงให้เห็นชัดว่าพวกที่เข้าสุนัตในส่วนของพวกเขาไม่ได้มาจากพระเป็นเจ้าแต่จากมนุษย์ อำนาจในการประกาศพระวรสารของท่านต้องถือว่าเท่าเทียมกับอัครสาวกองค์อื่นๆและท่านได้ถูกเรียกมาเป็นอัครสาวกไม่ใช่จากมนุษย์หรือมนุษย์แต่งตั้งแต่โดยพระเจ้าและพระบิดาพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ครับพี่น้องอันนี้เราก็เคยได้ยินได้ฟังนะเป็นความขัดแย้งกันระหว่างเปโตรกับเปาโลเปาโลนั้นก็ท่านเป็นประกาศกเป็นผู้ประกาศข่าวดีให้กับพี่น้องชาวต่างศาสนาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อต่างศาสนาจะเข้ามาเป็นคริสตชนนั้นชาวยิวเขามีประเพณีที่จะต้องมีการเข้าสุนัตนั้นจะมาเป็นคริสตชนก็ต้องมีการเข้าสุนัตอัครสาวกอื่นๆก็สอนเรื่องนี้แต่ว่าเปาโลนั้นก็บอกว่าการเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตการเข้าสุนัตนั้นมันเป็นเรื่องราวเป็นกฎที่มนุษย์ตั้งขึ้นมันไม่ใช่เรื่อง สำคัญมันไม่ได้มาจากพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้านั้นต้องการลบล้างเจิมแล้วก็ไถ่บาปกอบกู้มนุษย์เพราะฉะนั้นพิธีเข้าสุนัตซึ่งเป็นพิธีดั้งเดิมเป็นธรรมเนียมประเพณีนั้นจึงไม่มีความสลักสำคัญมากมายแต่ว่าบรรดาคริสตสาวกอื่นๆก็ยังให้ความสำคัญอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นในพระสารเนี่ยเปาโลกับเปโตรเนี่ยจึงขัดแย้งกันในเรื่องนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามผลที่สุดแล้วเปาโลก็ยืนยันว่าเมื่อเป็นสิ่งที่ธรรมเนียมประเพณีเป็นกฎเกณฑ์ตามประเพณีเข้าสุนัตนั้นจึงไม่ใช่เรื่องของพิธีที่มาจากพระเป็นเจ้าและท่านก็บอกว่าสิ่งที่ท่านสอนสิ่งที่ท่านเทศนั้นเป็นพระเป็นเจ้าที่ทรงเรียกท่านและทรงสอนท่านและก็ท่านก็ประกาศโดยยืนยันถึงความเชื่อเช่นนี้และสุดท้ายแล้วก็แน่นอนก็มีการขัดแย้งกันแต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นแตกแยกแต่ว่าก็เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็รุ่มอร่วยกันไปในลักษณะของก็ แล้วแต่จะเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้อะไรอย่างนี้จะทำสุนัตหรือไม่ทำเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตก็แล้วแต่สิ่งสำคัญกว่าที่สุดก็คือความเชื่อในพระเป็นเจ้าในพระเยซูเจ้านะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องหลายครั้งเนี่ยการกระทำดำเนินชีวิตตามกฎบทบัญญัติเพียงแค่เป็นกฎบทบัญญัตินั้นมันจึงมีคุณค่าน้อยกว่าการที่เจริญชีวิตเพราะความรักที่มีต่อพระเจ้าต่อเพื่อนพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้เราได้เจริญชีวิตของเราในฐานะเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าด้วยความรักด้วยการเจริญชีวิตตามแบบอย่างที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงลงมาและก็มาสอนเรานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับจะได้มีความเชื่อสำคัญก็คือความเชื่อความวางใจและความรักในพระเจ้าและเพื่อนพี่น้อง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด